สวัสดีค่ะ มาพบกับแมลงปออีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ปอจะพาทุกคนมาชมกับเจ้า Pajero จี ที Plus นะคะ ซึ่งออปชั่นเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่แล้วแหละ แล้วแต่ราคาเนี่ยเบาๆมากเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าคันนี้นะคะปอจะแต่งแบบเรียบหรูดูแพงนะคะ จากที่ข้างหน้าเนี่ยก็ดูแล้วเนาะว่ามันค่อนข้างจะแบบว่าหรูๆเนาะเลิศเนาะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะเลิศปะล่ะเลิศปะล่ะอยากรู้ว่าเลิศยังไงตามมาดูกันเลยนะคะ นี่เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าตรงโลโก้ตรงนี้ปอจะติดโลโก้ Pajero Sport สีเงินนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตลงตัวให้กับคันนี้ แล้วก็นี่ค่ะลงมาข้างล่างปอก็จะใส่เป็นสเกิร์ต Sport Rider M แบบนี้นะคะ มันจะมีไฟ daylight มาให้ด้วยนะคะ เวลาเพียงแค่กดปุ่ม push start เท่านั้นนะคะ ไฟ daylight ก็จะส่องสว่างติดตลอดเวลาเลย สวยงามมากๆเลยด้วยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากแต่งแบบเป็นแบบ Elite ก็สามารถแต่งได้นะ เพียงแค่เอาตัวนี้ค่ะไปพ่นสีดำเงานะคะ ก็จะเป็นดูสปอร์ตแบบ Elite Edition เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ อันนี้ปอจะใส่เป็นตัวคิ้วล้อแบบสีดำเงา มันจะดูแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูแบบเรียบหรูดูแพงน่าเป็นไงดูแพงวะล่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ อันนี้ล้อแม็กนะคะจะเป็นลาย two-tone ขอบ สิบแปด ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มันจะดูหรูนะคะ แล้วก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ตามมาดูนี่นะคะ อันนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ย มันจะเป็นกล้องด้านข้างนะคะ แบบ สามร้อยหกสิบ องศา มิตซูบิชิของเรานะคะ ใส่มาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ตัวนี้ใส่มาให้ครบเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาหน่อย อันนี้นะคะจะเป็นตัวเบ้ากันรอย เป็นลาย Kevlar นะคะ ของ Mitsubishi Motor อันนี้จะเป็นของแท้เลย ก็ข้างบนจะเป็นคิ้วกันศาสตร์เราก็จะติดมาให้ สี่ ประตูเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันต่อเลยนะคะ แล้วก็มาถึงข้างหลังรถของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะติดเป็นโลโก้ Pajero Sport ให้ด้วย เป็นสีเงินเพื่อให้เข้ากับกระจังหน้านะคะ ที่เป็นโลโก้ข้างหน้าของเราค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เลื่อนมาหน่อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวสเกิร์ตหลังนะคะ ที่เป็นสเกิร์ต Sport Rider M แล้วตรงนี้ทุกคนลองดูดีนะ มันจะมีไฟเบรกให้ด้วยค่ะ ถ้าเราไฟเบรกตัวนี้มันก็จะเชื่อมต่อเลย เป็นไฟเบรกดวงที่สี่ ดวงที่ห้า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าดวงที่เท่าไหร่แต่เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วสเกิร์ตทรงนี้ก็จะดูแบบเรียบหรูดูแพงด้วย อ่ะ ดูนะมันก็โอเคเลยนะเนี่ยแบบสวยนะคะ แล้วก็ดูหรูด้วยค่ะ ส่วนข้างหลังนะคะ อันนี้ประตูท้ายของเราจะเป็นแบบไฟฟ้า สามารถแบบเปิดเปิดได้ด้วยทุกคนแบบ hands-free อะค่ะ หรือจะกดที่รีโมท หรือว่าจะกดที่ตัวรถแบบที่ปอกดแบบนี้ก็ได้ค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะคะ เฮ้ย ภายในมันแบบ เอ้ย ออปชั่นมันเหมือนตัวท็อปเลยนะเนี่ย ทุกคน เพราะว่าเนี่ยมันมีออปชั่นครบหมดเลยนะคะ เหมือนตัวท็อปเลย นี่เริ่มจากข้างหน้าก่อนเลย ตรงนี้จะเป็นจอระบบสัมผัสนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธไร้สายด้วย แล้วก็มี multifunction หลายอย่างรองรับมาก ๆ เลยด้วยค่ะ แล้วก็นี่ตัวนี้จะมีปุ่มเปิดประตูท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ซึ่งประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยเปิดได้หลายอย่างมากเลย อย่างที่ปอเปิดให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็นี่ค่ะจะเป็นแอร์ออโต้อุณหภูมิก็แยกซ้ายขวาด้วยนะคะ ซึ่งแอร์มิตซูของเราเนี่ยบอกเลยทุกคนก็รู้ชื่อเสียงอยู่แล้วว่าแอร์มันเย็นมากแล้วก็ดีมากๆทนมากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้อันนี้ปอชอบมากเลยนะ มันจะเป็นตัว wireless charge นะคะถ้าเรามีโทรศัพท์เนี่ยก็สามารถมาวางแล้วก็ชาร์จแบตได้เลยนะ แบบไร้สายสะดวกมากๆเลย อันนี้คือปอชอบสุดๆเลยปอบอกก่อน แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะคะ เล่นแบบ sport mode ได้ด้วย ถ้าทุกคนจะมาเล่นที่ Paddle Shift ก็ได้นะคะ ตรงนี้เล่นได้ง่ายดายมากๆด้วยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาหน่อยจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮนะคะ โห เรียกว่าคันนี้เนี่ย ออปชั่นครบอย่างกับตัวท็อปเลยอ่ะทุกคน แล้วราคาก็เบาๆ อย่างที่ปอแจ้งไปตอนต้นคลิปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันต่อเลยดีกว่า ตามมาค่ะ ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของโปรโมชั่นนะคะปอต้องบอกกันเลยว่าโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ว้าวพอๆกับ Pajero จี ที Plus คันนี้เลยนะคะ เพราะตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หรือจะเลือกรับเป็นโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปี ประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน สาม ปีนะคะ หรืออีกโปรโมชั่นหนึ่งค่ะ เป็นโปรโมชั่นชุดแต่งจัดเต็มรอบคันนะคะ ซึ่งแต่งได้อลังการงานสร้างมากๆเลย ถ้าอยากรู้ว่าอลังการแค่ไหนลองกลับเข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ปอลงไว้ค่ะ ทุกคนต้องถูกใจแน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะคะ หรือว่าทักหาปอโดยตรงก็ได้ เดี๋ยวปอจะทิ้งเบอร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์มาให้ที่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก่อนจากกันปอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยค่ะ ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวปอขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ